เราก็มาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจ จากพระไตรปิฎกกันเนาะ โอ้วันนี้ เป็นเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางทีเราได้ยินชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระสุคตเออ ชื่อนี้มีความหมาย เดี๋ยววันนี้มาฟังเรื่องราวกันดูเนาะ ท่านอธิบายไว้อย่างนี้ว่าพระสุคต มาจากศัพท์บาลีว่าสุคโต แปลว่าเสด็จไปดีเสด็จไปงาม คือพระองค์ทรงมีทางเสด็จที่ดีงามอันได้แก่ อริยมรรค และได้เสด็จไปสู่ที่ที่ดีงามคือพระนิพพาน โดยทรงดำเนินรุดหน้าไป ไม่หวนกลับคืน มาสู่กิเลสที่ทรงละได้แล้ว พระพุทธเจ้านี่ท่านไปที่ไหนคนที่นั่นมีความสุข ไปที่ไหนที่นั่นมีแต่ความเจริญนะ ก็เมื่อกรุงเวสาลีเกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพง ผู้คนอดอาหารตายกันเป็นจำนวนมาก ซากศพถูกปล่อยทิ้งเกลื่อนกราด กลิ่นก็ดึงดูดอมนุษย์มารังควาน มีคนตายมากขึ้น สิ่งปฏิกูลก็เพิ่มขึ้น เกิดอหิวาตกโรคระบาดไปทั่วเมือง จนชาวเมืองหวาดกลัวกันหมดโอ้โห โรคระบาดนี่เกิดขึ้นทั่วเมืองเวสาลีเลย นะ เดี๋ยวมาดูว่าพระราชาชาวเมืองจะทำอย่างไรนะ กษัตริย์ลิชวีผู้ปกครอง จึงกราบอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เสด็จมาขจัดทุกโศกโรคภัย พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า ถ้าพระองค์เสด็จไปเมืองเวสาลี และแสดงรัตนสูตรทั้งแสนโกฏจักรวาลจะปลอดภัยสรรพสัตว์จะมีดวงตาเห็นธรรม จึงทรงรับอาราธนา เหล่ากษัตริย์ลิชวีที่ปกครองเมืองนี้นี่ มีปัญญานิมนต์พระพุทธเจ้ามาเลยโอ้โหอย่างนี้นี่ไม่ธรรมดานะ พระเจ้าพิมพิสารทรงเตรียมหนทางเสด็จ สำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้าและเหล่าภิกษุห้าร้อยรูป จากกรุงราชคฤห์ ถึงฝั่งแม่น้ำคงคาประมาณห้าโยชน์ มีการปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอ สร้างวิหารเป็นที่พักระหว่างทางทุกๆหนึ่งโยชน์ ตั้งหม้อน้ำประดับธงชัยโปรยดอกไม้ห้าสี และตลอดระยะทางนั้นทรงให้กั้นเศวตฉัตรบูชาด้วยดอกไม้และของหอมต่างๆเวลาล่วงไปห้าวันพระพุทธองค์ก็เสด็จถึงฝั่งแม่น้ำคงคา เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จลงประทับบนเรือข้ามฝั่งแม่น้ำคงคา พระเจ้าพิมพิสาร ได้ตามส่งเสด็จลงในแม่น้ำ จนถึงที่น้ำลึกประมาณแค่พระศอ พระศอก็คือคอนี่แหละโอ้โหพระเจ้าพิมพิสารนี่รักพระพุทธเจ้ามากๆเลย ตามส่งเสด็จลงไปในน้ำ จนน้ำนี่ถึงระดับคอเลยโอ้ไม่ธรรมดาเนาะ ฝ่ายกษัตริย์ลิชวีก็รับเสด็จที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาเช่นกัน โดยจัดการต้อนรับเป็นสองเท่าของพระเจ้าพิมพิสาร ทันทีที่พระบรมศาสดาก้าวพระบาทประทับชายฝั่งแคว้นวัชชี แคว้นวัชชีก็คือที่ตั้งของเมืองเวสาลีนี่แหละนะ ฝนโบกขรพัด ก็ตกลงมา ใครต้องการให้เปียกก็เปียก ใครไม่ต้องการให้เปียกก็ไม่เปียก น้ำฝนไหลไปชะล้างแผ่นดินพัดพาเอาซากศพทั้งหมด ลงไปในแม่น้ำคงคา พื้นแผ่นดินเมืองเวสาลีก็สะอาดหมดจด โอ้โหอันนี้แค่พระพุทธเจ้าเสด็จถึงนี่โอ้โห พื้นแผ่นดินทั่วเมือง ถูกฝนโบกขรพัด ชะล้างจนสะอาดเลยนะ ครั้นเสด็จถึงเมืองเวสาลีพระองค์ให้พระอานนท์เรียนรัตนสูตร รัตนสูตรนี่ก็เป็นพระสูตรที่เอาไว้ใช้ทำน้ำพระพุทธมนต์นะ ก็ขึ้นว่ายังกินจิวิตตังนะคล้ายๆอย่างนั้น พระอานนท์เรียนแล้วก็เอาบาตรของพระพุทธองค์ตักน้ำสำหรับทำน้ำพระพุทธมนต์ ประพรมทั่วเมืองทำให้พวกอมนุษย์พากันหนีไป โรคภัยต่างๆก็สงบลง อันนี้เป็นที่มา ของการทำน้ำพระพุทธมนต์เลยไม่ธรรมดานะ จากนั้นพระองค์ทรงแสดงรัตนสูตรที่ใจกลางเมืองต่อเนื่องกันถึงเจ็ดวัน เมื่อจบพระธรรมเทศนา เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายต่างได้บรรลุธรรม วันละ แปดหมื่นสี่พัน ทุกๆวัน นี่คือสุขโต เสด็จไปที่ไหน ที่นั่นก็เจริญ อันนี้ของแท้เลย พระพุทธเจ้าไปถึงที่ไหน ที่นั่นมีแต่ความสุขความเจริญนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เมืองเวสาลีเป็นเวลาครึ่งเดือน ก็เสด็จกลับกรุงราชคฤห์ กษัตริย์ลิชวีได้นำส่งเสด็จ ไปยังฝั่งแม่น้ำคงคา พญานาคที่อยู่ในแม่น้ำคงคา เนรมิตเรือที่สำเร็จด้วยทอง เงิน และแก้วมณี มารับพระพุทธองค์และเหล่าภิกษุกลับไปยังกรุงราชคฤห์ ทั้งเหล่าเทวดาและพรหมทั้งหลายได้ทำการสักการะบูชาอย่างเลิศ จนถึงภพของอากนิฏฐพรหม แม้แต่พระเจ้าพิมพิสารซึ่งรอการเสด็จกลับ ของพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำสักการะ เป็นทวีคูณ เหนือกว่าของกษัตริย์ลิชวีทั้งหลาย เมื่อภิกษุทั้งหลายสนทนากัน ถึงเรื่องที่พระพุทธองค์ได้รับการบูชาอย่างเลิศ ทั้งจากมนุษย์และเทวดา พระองค์ตรัสว่าการบูชาอันวิเศษนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยพุทธานุภาพ หรือด้วยอานุภาพของพญานาค เทวดาหรือพรหมแต่เกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบุญ ที่ได้ทำเพียงเล็กน้อยแต่ถูกเนื้อนาบุญโอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดา ไม่ได้เกิดขึ้นจากอานุภาพของใครทั้งสิ้น เป็นอานุภาพของบุญที่ทำเพียงเล็กน้อยโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูว่าท่านทำบุญอะไรมานะ พระพุทธองค์ก็ทรงเล่าความเป็นมาว่า ก็ในอดีตพระองค์ทรงเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อสังขะ มีลูกชายชื่อสุสีมะ เมื่อลูกชายอายุสิบหกปีได้ไปเรียนศิลปวิทยา ที่เมืองพาราณสี ปกติคนอื่นๆจะใช้เวลาเรียนนานถึงสิบสองปี แต่สุสีมะเรียนเพียง สองถึงสาม เดือนก็สำเร็จการศึกษา แต่เห็นว่า ศิลปวิทยายังไม่ใช่วิชาที่ดีที่สุด จึงลาอาจารย์ ไปบวชกับพระปัจเจกพุทธเจ้าโอ้โห สุสีมะคนนี้นี่เป็นผู้มีปัญญาจริงๆเลยเป็นอัจฉริยะด้วยโอ้สุดยอดนะ ครั้นบวชแล้วได้ศึกษาอภิสมาจาริกวัตร ไม่นานก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าถึงความเป็นเลิศ ด้วยลาภยศ มีบริวารพรั่งพร้อม แต่ไม่นานก็ปรินิพพาน เพราะเคยทำกรรมที่เป็นเหตุให้อายุสั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและมหาชน จึงได้ทำชาปนกิจ คือพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ ยุคหนึ่งอาจจะมีหลายพระองค์ก็ได้ ไม่เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยุคไหนยุคนั้นมีเพียงพระองค์เดียวนะ และนำพระธาตุไปประดิษฐานไว้ในพระสถูปเจดีย์ที่ประตูเมือง ฝ่ายสังฆพราหมณ์ซึ่งเป็นพ่อก็คิดว่า ลูกชายของเราจากไปนานแล้วไม่เห็นส่งข่าวมาเลย ด้วยความคิดถึงลูกจึงออกตามหาแต่เมื่อได้รู้ความจริงทั้งหมด ก็เสียใจ ร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกชาย พลางเดินไปยังลานเจดีย์ที่ประดิษฐานพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าสุสีมะ ได้ถอนหญ้าบริเวณนั้น และใช้ผ้าห่มขนทราย มาเกลี่ยลงบนลานเจดีย์ ประพรมด้วยน้ำจากคนโท นำดอกไม้ป่ามาประดับบูชา ใช้ผ้าห่มทำเป็นธงประดับไว้ ผูกร่มของตนไว้บนสถูป แล้วก็กราบบูชาพระเจดีย์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเล่าเรื่องในอดีต และทรงสรุปว่า สังฆพราหมณ์คือพระองค์นั่นเอง โอ้โห พราหมณ์คนที่เป็นพ่อพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่แหละ โอ้ ไม่ธรรมดานะ ด้วยอานิสงส์ที่พระองค์ได้ถอนหญ้าที่ลานเจดีย์ของพระปัจเจกพุทธเจ้าสุสีมะ มนุษย์ทั้งหลายจึงได้ถางทางให้พระองค์เสด็จ ด้วยอานิสงส์ที่ทรงถอนหญ้าและเกลี่ยทรายปรับพื้นลานเจดีย์ มหาชนจึงได้ทำทาง และเกลี่ยทรายปรับหนทางให้พระองค์ เพราะพระองค์ได้บูชาพระเจดีย์ด้วยดอกไม้ป่า มหาชนจึงปูทางพระดำเนิน ด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ทั้งบนบกและในน้ำ เพราะพระองค์ได้ประพรมน้ำรอบพระเจดีย์ จึงทำให้ฝนโบกขรพรรษ ตกลงมาในเมืองเวสาลี และการที่พระองค์ได้ทำธง และผูกฉัตรบูชาเจดีย์ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายจึงได้ยกธง และซ้อนฉัตรบูชาพระองค์ จนถึงอากนิฏฐพรหมโลก การบูชาอันเลิศที่พระองค์ได้รับครั้งนี้ ก็เนื่องด้วยการบูชาเพียงเล็กน้อย ที่พระองค์ทรงกระทำ ในเนื้อนาบุญ จากนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสพระคาถาว่า มัตตาสุขปริจจาคา ปัสเสเจวิปุลังสุขขัง จะเชมัตตาสุขขังทีโร สัมปัสสังวิปุลังสุขขัง แปลว่า ถ้าบุคคลพึงเห็น ความสุขอันไพบูลย์ เพราะสละความสุขพอประมาณ นักปราชญ์เมื่อมองเห็นความสุขอันไพบูลย์ ก็พึงสละความสุข พอประมาณเสีย บุญที่เราทำทุกๆบุญนี่ มีผลหมด ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ นะ